โค
ออกยัง
โคอะไรอะ โคกระบือเหรอ
โคโยตี้โดนจับ
Sound muted.
มาดูนะครับ มาดูคนเกรียนนะครับ เขาชื่อว่าไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวผมหาตัวแป๊บนี่เขาชื่อนี่ ถ้าใครเจอก็ระวังไว้นะครับ เขาชื่อแป๊บนึงนะ นี่ คงคาปะไลคงคาปะไลนะครับ เขาจะแบบหลอกขายของนะครับ เดี๋ยวผมตามหาตัวเขาแป๊บ เขาขายของในสวมใส่นะครับ แนวหนึ่งนะครับ คงคาปะไลนะครับ ไปไหนแล้วว่า ผมก็ไปซื้อของจากเขามา นั่นแหละครับ ประเด็น หาก่อนหาก่อน ไปไหนว่าไปไหนว่า เวล193นะครับ คงคาปะไลคงคาปะไลกิว เดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมไปบอกนะ ลูกกิวใครครับ เอาของมาหลอกขายนะครับ ผมมาเตือนไว้นะ แต่เอ็มไม่เท่าไรหรอกครับ ที่ผมโดนไปผมก็แบบธรรมดา แต่ถ้าคนอื่นโดนเนี่ยคือแบบน่าจะเจ็บอยู่ แต่ดีแล้วเขาไม่น่าจะรู้จักผมนะ ไปไหนวะ ไปไหนนะไปไหนนะ ไปไหนนะ ไปไหนนะคนเกรียนนะครับ ให้ระวังกันไว้นะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วนะคงคาปลาไหลนะ คงคาปลาไหลนะครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ คงคาปลาไหลไม่เจอนะครับ หายแล้วนะครับ หายแล้วเด้อ หายแล้วเด้อหายแล้วเด้อ หายแล้วเด้อหายแล้วโอเคงั้นลงคลิปเลย บอกเขา โอเค งั้นลงคลิป งั้นลงคลิปเลย งั้นลงคลิปเลยนะ จบ จบจบ นี่ โอเค งั้นลงคลิปเลยนะ จบจบป่า โอเค ไปครับ แมป